Hi everyone, welcome to my English class. I am ครูโบ๊ท I hope everyone enjoy learning with me. สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับ เป็นครั้งที่ 3 นะครับสำหรับการเรียนออนไลน์ ในยุคสถานการณ์โควิด -19 นะครับ จริงๆแล้วนะครับเมื่อเช้านะครับเราได้ทำการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษไปแล้วนะครับ ในรูปแบบของวิดีโอคอลผ่านแอปพลิเคชัน Line นะครับ แต่ว่า ปัญหาที่เราพบเจอก็คือสัญญาณไม่เสถียรนะครับทำให้หลายๆคนนะครับได้ยิน ภาพและเสียงขาดหายไปบางช่วงนะครับ เพราะนั้น ครูเลยอัดคลิปนะครับเนื้อหาของเมื่อเช้านะครับมาให้นักเรียนได้เรียนรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้เรียนเมื่อเช้าก็เรียนจากคลิปนี้ได้ หรือใครที่เรียนแล้วเมื่อเช้าสัญญาณขาดหายนะครับ ก็เรียนจากคลิปนี้ได้อีกเช่นกันนะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตลอดระยะเวลา 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของ phonics นะครับ phonics ก็คือเสียงของพยัญชนะในภาษาอังกฤษนะครับ phonics เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้นักเรียนนั้นอ่านออกเขียนได้นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นฐานตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในชั้นป .5 เนี่ยนะครับ จริงๆก็เคยเรียนมาบ้างแล้ว ตอนป .3 ป .4 แต่ว่าครูพยายามจะ ปูพื้นฐานให้มันแน่นกว่านี้นะครับ เพราะว่าขึ้นป .6 ไปปุ๊บนักเรียนจะไม่มีการมาปูพื้นฐานแบบนี้แล้ว เพราะว่าเนื้อหาของป .6 ค่อนข้างจะเข้มข้น เพราะว่าเขาต้องเตรียมพร้อมที่จะสู่การสอบโอเน็ตนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีเวลาอยู่ในชั้นป .5 เนี่ย เรา ทบทวนให้เต็มที่เลยพื้นฐานจะได้แน่นๆนะครับ โอเค ดูเรื่องของ CVC blending words หน่อยครับ ก็คือการประสมคำที่เป็น CVC นะครับ พูดไปแล้วครั้งที่แล้ว CVC คือ การประสมคำนะครับ ซึ่งการผสมคำตัว C นะครับ ตัวแรกย่อมาจาก consonant นะครับ ที่แปลว่าพยัญชนะต้น ตัว V นะครับ มาจากคำว่า vowel ที่แปลว่าสระนะครับ แล้วก็ตัว C ตัวสุดท้าย มาจากคำว่า consonant ที่แปลว่าตัวสะกดนะครับ รวมกันเป็น CVC ซึ่งนี่แหละครับคือองค์ประกอบของการผสมคำภาษาอังกฤษ ซึ่งจะเหมือนกับการผสมคำในภาษาไทยนะครับ ซึ่งจะมีพยัญชนะต้นสระและตัวสะกด มาดูตัวอย่างคำแรกครับคำว่า win W ก็คือพยัญชนะต้นนะครับ I เป็นสระ N เป็นตัวสะกด แล้วสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราผสมคำได้นั้น 1 เราต้องแม่นเรื่อง phonics ก็คือเสียงของพยัญชนะก่อน หลังจากนั้นเราค่อยไปทบทวนเรื่องของ vowel sounds ก็คือเสียงสระ พอเราได้ 2 อันนี้แล้วเราเอา 2 อันนี้มาประกอบกันก็จะออกมาเป็นคำนะครับ ทีนี้สระทั้งหมดนะครับมี 5 ตัว ก็คือ A E I O U นะครับ หลายคนถามว่า Y ใช่ไหม Y เนี่ยก็ถือเป็นสระเหมือนกันแต่ไม่ได้นับรวมเป็นสระหลักนะครับ Y บางทีเป็นพยัญชนะต้นก็ได้นะครับ หรือเป็นสระก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วคือเราจะใช้ 5 ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูเสียงบ้างนะครับ จริงๆ สระ1ตัวนะครับเป็นได้หลายเสียง แต่ว่าที่ครูให้จำนะครับ ให้จำเสียงหลัก 2 เสียงก่อน เช่น A เป็นแอแอนะครับ ขออนุญาตทบทวนนะครับ E เป็นเอเอ I เป็น E E นะครับ O เป็นออแล้วก็ U เป็นเอกับอะครับ ไม่ใช่เอเอนะครับ U ส่วนใหญ่เป็นสระอะโอเค ไปต่อนะครับ ถามว่าเสียงสระสั้นยาวที่ครูบอกเมื่อกี้มันสำคัญอย่างไร นักเรียนดูตัวอย่างคำนี้ครับ รูปนี้รูปอะไรครับ รูปเสื่อ รูปพรม รูปอะไรประมาณนี้นะครับ คำนี้ภาษาอังกฤษคือ at หรือว่า mat ทำไมถึงอ่านว่า mat นะครับ เพราะว่า m เป็น a เป็น at t เป็น t at at พอพูดเร็วๆก็เป็น mat at at นะครับ mat ประมาณนี้ แต่ต่อไปนะครับ รูปนี้ ผู้ชายนะครับ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า man โอเค หลายๆ คนอาจจะจำได้อ่านได้อยู่แล้ว แต่ว่าที่มาของคำนี้คืออะไรนะครับ M เป็น A เป็น a แล้วก็ N เป็น นะครับ อ่านว่า man ทำไมสองคำนี้อ่านต่างกันทั้งที่ใช้สระตัวเดียวกันให้ทุกคนสังเกตสองคำนี้ใช้ตัว A เป็นสระเหมือนกันนะครับ แต่ทำไมคำบนเสียงสั้นทำไมคำล่างเสียงยาว นะครับ นั่นเป็นเพราะอิทธิพลของตัวสะกดนั่นเองครับ วันนี้ครูจะมาพูดถึง ตัวสะกดที่ตามหลังสระแล้วจะทำให้คำนั้นเสียงสั้นและเสียงยาวนะครับ มาดูตัวแรกเลยนะครับ A ถ้าลงท้ายด้วย T ลงท้ายด้วย P จะทำหน้าที่เป็นสระแอะทันทีครับ ตัว A ตัวนี้ เช่น cat นักเรียนอ่านตามได้นะครับ เดี๋ยวครูจะเว้นช่วงเวลาให้นักเรียนอ่านตามสัก 1-2 วิในแต่ละคำนะครับ เอาใหม่นะครับ cat hat fat map tap cap ต่อไปครับ ถ้าเกิดตัว A นะครับ แล้วลงท้ายด้วย B D G M N เหล่านี้ครับจะออกเสียงเป็นสระแอ ตัว A จะทำหน้าที่เป็นสระแอ เช่นคำว่า tap sad bag jam pan gas นะครับนักเรียนลองฝึกดูนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะ ฝึกอีกครั้งก็สามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้ แล้วก็ฝึกพูดตามนะครับ ต่อไปไปดูตัว e บ้างครับ สระตัวที่ 2 ของเรานะครับ ถ้าลงท้ายด้วย b ลงท้ายด้วย n ลงท้ายด้วย p ลงท้ายด้วย t e ตัวนี้จะเป็นสระเอะครับ ตัวอย่างเช่น web den pen pep get let แต่ถ้าเกิด e นะครับ แล้วลงท้ายด้วย d g s พวกนี้จะ เป็นเสียง a ครับ ตัวอย่างเช่น bed red leg bake peg คำนี้ทุกคนลองอ่านเองดีครับ อ่านว่าอะไรครับ ถูกต้องนะครับ อ่านว่า yes นั่นเองนะครับคำว่า yes ที่แปลว่าใช่ที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ ไปต่อเลยนะครับ ไปดูตัว i บ้างครับ ตัว i นะครับ เป็นสระอิสระอี แต่ส่วนใหญ่ที่เราเจอนะครับ ก็จะเป็นสระอิซะส่วนใหญ่ หลักๆแล้วก็จะลงท้ายด้วย d ลงท้ายด้วย g n p t m เหล่านี้แหละครับทำหน้าที่เป็นสระอิ เพราะฉะนั้นไม่ยากเลยตัว i นะครับ ก็เช่นคำว่า bit kid big wig bin sin hip lip fit sit dim Him แต่ตัว I นะครับจะออกทำหน้าที่เป็นสระอีได้ก็คือเวลามี s ตามหลังเช่นคำว่า his นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีก็จะมีคำว่า his เท่านั้นนะครับ ต่อไปครับไปดูตัว O นะครับ O เป็นออ ถ้าเกิดลงท้ายด้วย B P T จะเป็นอ เช่น rob job top mop not pot ครับ แต่ถ้าเกิดลงท้ายด้วย G N Y นะครับ จะทำหน้าที่เป็นเสียง สระอ เช่น dog นักเรียนสังเกตคำนี้ดีๆนะครับคำนี้ที่แปลว่าสุนัข ส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าอะไรครับ ครับ เรียกว่า dog ใช่ไหมครับ dog หรือ dog ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วคำนี้ลงท้ายด้วย g นะครับ g ที่ตามหลัง o เป็นเสียงยาวนะครับ dog ต่อนะครับ log one non boy toy ต่อไปครับตัวสุดท้ายนะครับสระตัวสุดท้ายก็คือ u u ทำหน้าที่เป็นเอะกับอะจริงๆแล้วเอะกับอะเนี่ยเป็นเสียงใกล้เคียงกันมาก นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับหลักๆเลยนะครับจะออกเสียงอะ เช่น ub ug นะครับลงท้ายด้วย m ลงท้ายด้วย t n p นะครับออกเสียงอะครูจะยกตัวอย่างแค่อะนะครับส่วนเอะเนี่ยมันเป็นเสียงเหมือนอะนั่นแหละแต่แค่มันทำเสียงใหญ่กว่าแค่นั้นเองนะครับ เช่นคำว่า cup tub bug jug gum sum fun gun cut nut cup bus โอเคเห็นไหมครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับถ้าเกิดเราจับ หลักเกณฑ์ของตัวสะกดได้นะครับเราก็จะออกเสียงได้ชัดเจนยิ่งขึ้นแต่ถามว่าผิดไหมเราอ่านสุนัขวัดด็อกอย่างเงี้ยแบบเสียงสั้นๆอย่างเงี้ยก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าเราต้องฝึกฝนนะครับฝึกฝนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะเข้าใจไปเองนะครับ ต่อไปครับ เป็น ชวนคิดนะครับ นักเรียนลองดูซิคำนี้อ่านว่าอะไรครับ at ลงท้ายด้วย t เสียงสั้นหรือเสียงยาวครับ เสียงสั้นนะครับ เพราะว่าลงท้ายด้วย t at อ่านว่า mat นะครับ ตระกูลเดียวกับ cat rat bat อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดลงท้ายด้วย t สระ at นั่นเองนะครับ ต่อไปครับคำนี้อ่านว่า ตอบครูนะครับ ตอบครูก็ได้นะครับ หรือว่าตอบในใจก็ได้นะครับ ขอให้ฝึกคิดนะลูกนะ อ่านว่า p e pen นั่นเองถูกต้องครับ ทีนี้เวลาเป็นเสียงสั้นนักเรียนเห็นไหมครับครูจะใส่ไม้ไต่คู้ไว้กำกับเสียง เพื่อให้รู้ว่าคำศัพท์นั้นเสียงสั้นนี่คือเทคนิคการเขียนคำอ่านนะครับ ต่อไปครับคำนี้ top t o p อ่านว่า top นะครับ เก่งมากนะครับ ต่อไปแถมอีกนิดนึง คำนี้อ่านว่าอะไรครับ อันนี้ไม่ต้องมีเสียงสั้นเสียงยาวเพราะสระอีก็คือเสียงสั้นอยู่แล้วนะครับ b i g big นั่นเอง โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองสลับกันบ้าง ครูให้ภาษาไทยให้นักเรียนลองดูนะครับ sad ทำยังไงถึงจะเขียนเป็นคำว่า sad ได้ เอาพยัญชนะต้นมาก่อน ซอ แอ ด sad ใช่ไหมอ่ะทีนี้เรามาดู ต้องใช้ sad นะครับ ตัว s นอกจากเป็นสอเสือแล้วยังเป็นซอโซ่ได้ด้วยนะครับ ตระกูลสอตระกูลซอนะครับ sad เสียงยาวนะครับ s a d ในสังเกตนะ a ตรงคำว่า sad ไม่ใช่แอะนะครับ เพราะว่าลงท้ายด้วย d ต้องเป็นเสียง a นะครับ sad ต่อไปครับ bed ก็คือ b e d ถูกต้องนะครับ เพราะว่า b a d a bed นะครับ ขออภัย bed นะครับ ต่อไปครับ dog ไม่ได้อ่านว่า dog นะครับ อันนี้อ่านว่า dog เราจะไม่ใส่วรรณยุกต์กำกับเสียงนะครับ ภาษาอังกฤษเราจะไม่ใส่วรรณยุกต์กำกับเสียงคำอ่าน เพราะว่าคำศัพท์คำอ่านหนึ่งคำเนี่ย เป็นเสียงสูงก็ได้ เสียงต่ำก็ได้ เช่นคำว่า book อย่างเงี้ย เราจะไม่ใส่ไม้โท ไม่ใส่ไม้ตรี หมายถึงเวลาเราเขียนคำอ่านนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น book เป็น book เป็น book แล้วแต่รูปประโยค เพราะฉะนั้นเราละทิ้งวรรณยุกต์ไปก่อน เอกโทตรีจัตวาไม่ใส่นะครับ คำนี้ dog ภาษาอังกฤษคือ D O G เยี่ยมมากครับ ใครที่คิดตามนะครับ ตอบตามครับ ขอบคุณมากนะครับ D เป็น the O เป็น o G เป็น g นะครับ dog แถมอีกคำหนึ่ง bug bug มีตัวอะไรบ้างเอ่ย มี B U G ถูกต้องครับ มี B นะครับ B เป็น B U เป็น A G เป็น G โอเคนะครับ เรียบร้อย ทีนี้เรามาดู worksheet ที่ให้ไปนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา worksheet นี้นะครับ ด้านบนนะครับ เป็นรูปภาพ ครูบอกว่าให้ นำคำที่อยู่ข้างบนเนี่ยมาเติมในช่อง ให้ถูกต้องพร้อมกับระบายสีนะครับ ครูให้มาทั้งหมด 9 คำนะครับ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะครับว่าแต่ละรูปเนี่ย อ่านว่าอะไรนักเรียนจะได้เลือกคำมาใส่ให้ถูกต้องนะครับ 1 ช่องเขียน 1 ตัว เช่น รูปแรกเนี่ยรูปเสือเนี่ยนะครับมี 3 ช่องใช่ไหมนักเรียนก็เอาตัวอักษร 3 ตัวของคำนั้นนำมาใส่นะครับ เช่น คำที่1นะครูบอกให้เป็นตัวอย่างเลยแล้วกัน mat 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 ก็คือ mat ใช่ไหมครับ นักเรียนก็ช่องแรกก็ใส่ตัว m นะครับ ช่องที่ 2 ก็ใส่ตัว a แล้วก็ช่องที่ 3 ก็ ใส่ตัว t นั่นเองตรงนี้นะครับ m a t โอเคไหมครับ ส่วนคำที่เหลือเดี๋ยวครูจะออกเสียงให้ฟังนะครับ ใครที่ฟังไม่ทัน ย้อนไปย้อนมาได้นะครับขอบอกแบบเร็วๆนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป ข้อ 2 รูปเครื่องบิน jet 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 รูปที่ 3 ครับ อ่างอาบน้ำ tub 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 รูปที่ 4 ครับ ไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์นะ อันนี้เป็นขนมปังที่ใช้ทำแฮมเบอร์เกอร์ ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า bun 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 ครูบอก 3 ครั้งนะครับ ต่อไปครับ ครีบปลา นะครับ ครีบปลาที่อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า fin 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 ต่อไปรูป ฟ้าแลบนะครับ ฟ้าผ่านะครับ ภาษาอังกฤษเราใช้การเคลื่อนที่แบบเร็วๆว่า zap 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 ก็คือ zap พูดง่ายๆก็คือ zap นั่นแหละนะครับ แต่พอมันเป็นตัว z ปุ๊บ เสียงของมันจะอ่านเป็น zap นะครับ แต่ zap นั่นแหละนะ โอเค ต่อไปรูปเข็มกลัดนะครับ รูปเข็มกลัด เข็มกลัดคือ pin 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 โอเคนะครับ ต่อไปครับรูปนี้คือป้ายราคานะครับ ป้ายราคา tag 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 ต่อไปนะครับ รูปลูกข่าง เรียกว่า top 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 โอเค ครบทั้ง 9 คำแล้วนะครับ ใครที่ฟังไม่ทันนะครับ อย่างที่บอกไว้คือย้อนไปแล้วกลับมาฟังใหม่นะครับ ส่วนใบงานด้านล่างนะครับ ครูได้เขียนคำอธิบายไว้ชัดเจนแล้วให้นักเรียนเขียนเสียงของพยัญชนะ พร้อมกับคำอ่านเป็นภาษาไทย แล้วก็ครูให้ภาษาไทยไป ให้เขียนคำศัพท์เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกับที่เราฝึกสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับเชื่อว่าทุกคนทำได้ โอเค และอย่าลืมนะครับระบายสีให้สวยงามนะครับ 9 รูปนี้ แล้วก็งานเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างที่สั่งไปเมื่อเช้าสดๆร้อนๆเลยนะครับ ซึ่งหลายคนส่งมาแล้วนะครับ ขณะนี้ที่ครูกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยคือเวลาบ่าย 3 โมงนะครับ ก็ได้เห็นคลิปของทุกคนแล้วนะครับ หลายคนมาก มีกันเกือบทุกห้องแล้ว ส่วนคนที่ยังไม่ได้อัดก็รีบๆเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ครูกำลังจะสั่งก็คือ การอัดคลิปอ่านนะครับคำศัพท์ CVC 10 คำ เอาแบบสั้นๆนะครับ คำ 10 คำครูได้แชร์ไปในกลุ่มตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ หรือใครไม่เห็นไปหาดูนะครับ หรือใครจะดูจากในนี้ก็ได้ ถามว่าต้องจดไหม ต้องจดครับ เพราะว่านักเรียนจะต้องอ่านนะครับ จดในไหน จดใน worksheet ที่ครูแจกไปครับ ด้านหลังมันจะว่างอยู่ เพราะนั้นให้นักเรียนจด 10 คำนี้ลงไปด้านหลังนะครับ จดแล้วทำอย่างไร จดแล้วฝึกอ่านคำศัพท์ทั้ง 10 คำนี้ให้ได้นะครับ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังเป็นตัวอย่างคำละ 1 รอบนะครับ มันจะมีการแนะนำตัวด้วยนะครับ นอกจากการอ่าน เช่น เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะครับ Hello, my name is สมยศธัญเจริญ class 5/1 นะครับคำว่าทับนะลูกทับ ทับพูดว่า slash slash นะครับ5/1ก็ 5/1 5/2ก็ 5/2 แบบนี้นะครับ ต่อไปบอกว่า number เลขที่อะไรก็บอกมานะครับ ใครไม่ทราบ number ไม่แน่ใจก็ไม่ต้องบอกก็ได้ บอกแค่ชื่อกับชั้นก็โอเคนะครับ เพราะว่าต่อให้เลขที่ไม่ตรงยังไงครูก็ดูจากชื่ออยู่ดีนะครับ เอาใหม่นะ เริ่มเลยนะครับ Hello, my name is สมยศธัญเจริญ class 5/1 number 1 นะครับ แล้วก็เริ่มเลยอ่านได้เลยนะครับ top fed mug lip bat pat his hen hot run วิธีการอัดนะครับ นักเรียนจะถ่ายกระดาษแล้วก็อัดก็ได้ นักเรียนถือเองแล้วก็อ่านเองไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้ หรือมีคนถ่ายให้นักเรียนจะยืนพูดนั่งพูดนอนพูดอะไรก็ได้นะครับ ครูเน้นการออกเสียงนะครับ ครูจะรอฟังอยู่นะครับ โอเค ถ้าใครที่ เข้าใจแล้วก็ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ การเรียนออนไลน์ครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย